บิสซาก้า คาวานี่ กรีนวูดเจ๋ง แต่มีคนได้ 5 ตาเกตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกมบุกชนะแอสตันวิลล่านะครับโดยมี1รายที่ทำผลงานไม่ดีได้เป็นเพียงแค่ 5 คะแนนเท่านั้น ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับยังไม่หมดโอกาสในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังบุกไปชนะสิงห์ผงาดอาร์เซนอลวิลล่าไป3-1ที่สนามวิลล่าพาร์คเมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 พฤษภาคมที่ผ่านมาส่งผลให้มีคะแนนตามแมนเชสเตอร์ซิตี้ 10 แต้มขณะที่เหลือเกมให้ลงเล่นอีก 4 นัดส่วนเรือใบสีฟ้าเหลือ 3 นัด สำหรับผลงานลูกทีมของโอเล กุนนาร์ โซลชานะครับในเกมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเราไปดูกันเลยนะครับ เราเริ่มต้นที่ดินแฮนเดอร์สันได้รับไป 7 คะแนนประตูที่เสียยากที่จะป้องกันเอาไว้ได้ส่วนที่เหลือไม่มีอะไรผิดพลาดและช่วยเซฟเอาไว้ได้หลายหน อารอนวานปิสก้าได้รับไป 7.5 คะแนนขึ้นไปเติมเกมบุกได้ดีในช่วงครึ่งหลังนะครับและเป็นคนอาร์เซนให้กับกรีนวูดยิงนำ2-1มาตรฐานดีเช่นเคยนะครับ วิตตอร์ ลินเดเลิฟได้รับไป 5 คะแนนมีส่วนผิดพลาดกับการเสียประตูหลังสกัดบอลไม่ได้ขาดทำให้เบอร์ทรานสตาโวเร่ซัดให้กับแอสตันวิลล่านำ 1-0 ในนาทีที่ 24 และท้ายเกมก็เกือบพลาดอีกนะครับวันนี้สอบตกนะฮะสำหรับวิกตอร์ ลินเดเลิฟ แฮร์รี่ แม็กไกวร์ได้รับไป 6 คะแนนไม่มีอะไรผิดพลาดก่อนที่จะได้รับบาดเจ็บจนโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วง 10 นาทีสุดท้ายก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะบาดเจ็บหนักไหมนะฮะเพราะโปรแกรมชุกเหลือเกินในช่วงนี้ ลุค ชอว์ได้รับไป 7 คะแนนเล่นได้เหนียวแน่นในเกมรับพยายามช่วยขึ้นเกมไปเติมเกมบุกได้ด้วยดีนะครับก็เป็นฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเช่นเคยรับไป 7 คะแนน เฟรชได้รับไป 6 คะแนนมีส่วนด้วยนะครับกับประตูที่ทีมเสียบายก่อนจะดีขึ้นในครึ่งหลังแต่ฟอร์มโดยรวมแล้วยังไม่ค่อยน่าพอใจนะครับวันนี้ก็ขับเส้นพอผ่านได้รับไป 6 คะแนน สกอต แม็กโทมิเน่ได้รับไป 5.5 คะแนนเป็นอีกคนที่มีส่วนทำให้ทีมเสียประตูแรกนะครับหลังเสียบอลง่ายๆและไม่ได้เติมเกมบุกมากนักนะครับวันนี้สอบไม่ผ่านนะครับได้รับไป 5.5 คะแนนบรูโน่ เฟอร์นันด์สได้รับไป 6.5 คะแนนครึ่งแรกไม่สามารถปั้นเกมได้ก่อนจะยกระดับขึ้นมาในครึ่งหลังและยิงจุดโทษให้กับทีมตีเสมอได้ 1-1 นะครับก็มาตรฐานเดิมยังเล่นดีพอใช้ได้รับไป 6.5 คะแนน ปอบานได้รับไป 7 คะแนนช่วยทำให้ทีมได้ลูกจุดโทษนะครับเล่นได้อย่างแข็งแกร่งจนเป็นหัวใจในแดนกลาง เมสันกรีนวูดได้รับไป 7.5 คะแนน พยายามเคลื่อนที่หาช่องทำประตูและจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคม ช่วยให้ทีมขึ้นนำ2-1 มาคัส แรชฟอร์ดได้รับไป 6 คะแนน มีการทำประตูแต่พลาดไปหมด และสภาพร่างกายไม่เต็มร้อยต้องฝืนลงเล่นจนจบเกม ทั้งที่มีอาการบาดเจ็บรบกวน แต่ยังดีที่อาซิสให้กับคาวานี่มงขึ้นนำ3-1 เราไปดูตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่เอนิสันคาวานี่แทนกรีนวูดในนาทีที่ 65 ได้รับไป 7.5 คะแนน ลงแล้วขยันช่วยเกมรับด้วยแถมเป็นคนโหม่งประตูต่อฝาลงให้กับทีมขึ้นนำ3-1อีกต่างหาก เอลิกเบยิทานฮาร์รี่ แม็กไกวร์ในนาทีที่ 78 ได้รับไป 6 คะแนน ไม่มีอะไรผิดพลาดกับการลงมาทำหน้าที่แทนฮาร์รี่ แม็กไกวร์นะครับแต่ก็ลงมาในเวลาที่ค่อนข้างที่จะน้อยไปหน่อยนะครับ เดวิยามาติสแทนบรูโน่ เฟอร์นันด์สในนาทีที่ 86 มีเวลาอยู่ในสนามน้อยไปหน่อยนะครับไม่สามารถให้คะแนนได้ นี่คือเกรดนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้นะครับเห็นได้ชัดเจนนะฮะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเป็นจอมกลับมา comeback นะครับ เรามาสรุปตารางคะแนน พรีเมียร์ลีกอังกฤษแบบเรียลไทม์ล่าสุดกันหน่อยนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแต้มเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีลุ้นแชมป์มากน้อยสักขนาดไหนนะครับ โดยอันดับหนึ่งครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับแข่งไป 35 เกมมีอยู่ 80 แต้ม ส่วนอันดับที่2แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแข่งไป 34 เกมมีอยู่ 70 แต้มซึ่งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 10 แต้มแต่แข่งน้อยกว่า 1 นัด 1 แต้มนั่นก็คือนัดตกค้างกับลิเวอร์พูลนั่นเองอันดับที่3นะครับเชลซีแข่งไป 35 เกมมี 64 แต้มอันดับที่4เลสเตอร์ซิตี้แข่งไป 35 เกมมี 63 แต้มและอันดับที่5เวสต์แฮมนะครับแข่งไป 35 เกมมี 58 แต้มเรียกได้ว่านัดต่อไปนะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับ เราไปชมบทสัมภาษณ์ของกุนซือโอเลกุนนาร์ โซชากันหน่อยนะครับ โอเลกุนนาร์ โซชาหวังว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์จะฟิตทันชิงยูโรปาลีก โอเลกุนนาร์ โซชานะครับผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งความหวังว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังของทีมจะไม่เป็นอะไรร้ายแรงและจะฟิตทันช่วยทีมในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรปาลีกหลังได้รับบาดเจ็บจากเกมล่าสุดนะครับ ฮาร์รี่แม็กไกวร์ครับได้รับบาดเจ็บข้อเท้าจนถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 78 โดยมีเอริกเบยี่ลงเล่นแทนในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกชนะแอสตันวิลล่า 3-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โซชานะครับกล่าวถึงอาการบาดเจ็บของแนวรับทีมชาติอังกฤษแบบไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าอาจจะต้องพัก 2-3 สัปดาห์หรือเพียง 2-3 วัน โดยกุนซือปีศาจแดงหวังว่าฮาร์รี่ แม็กไกวร์จะสามารถลงช่วยทีมได้ในนัดชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกที่จะพบกับบียาร์เรอัลในวันพุธที่ 26 พฤษภาคมนี้ โดยกล่าวว่าหวังว่านัดชิงชนะเลิศจะมีฮาร์รี่ แม็กไกวร์นะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ท่านี้อาการบาดเจ็บจนต้องถูกเปลี่ยนตัวออกทำให้ฮาร์รี่ แม็กไกวร์เสียสถิติการเล่นทุกนัดทุกนาทีในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องลุ้นกันนะฮะ เพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวโปรแกรมแน่นเอียดเลยนะฮะในช่วงนี้ ซึ่งในวันพุธนี้ก็จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเลสเตอร์ซิตี้อีกนะครับ แล้วก็ วัน ต่อมาก็ต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลในศึกแดงเดือดอีกนะครับ โอ้โห งานชุกจริงๆนะฮะ ก็มาลุ้นกันว่าจะมีการบาดเจ็บหนักสักแค่ไหนนะครับ เป็นอาการบาดเจ็บข้อเท้านะครับ และแฟนฟุตบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรเชิญร่วมเสนอในการคอมเมนต์ใต้คลิปเช่นเคยอย่างสุภาพ